Attitude ครับ หรือทัศนคติอันนี้ก็สำคัญมากเดวิด Beckham นี่โดนล้อประจำทุกครั้งที่เข้าสนามบาส เพราะว่าสนามบาสเนี่ยจะมีผู้หญิงสวยๆ มีเชียร์ลีดเดอร์เยอะๆ แต่ตำนานซึ่งเรียกว่าโกเบหรือว่า Kobe ไบรอันเคยมีคนไปถามเขาว่า เฮ้ย คุณเนี่ยอยู่ใกล้เชียร์ลีดเดอร์ที่สุดเลย เคย distract หรือเคยแบบ เอ๊ะ เสียสมาธิไปดูของสวยๆ งามๆไหม โกเบเคยบอกครับบอกว่า เวลาคุณลงไปในสนามสิ่งสำคัญที่ควรอยู่ในหัว ไม่ใช่มีคนดังดาราคนงามแค่ไหนอยู่ในสนาม แต่ควรที่จะคิด มองขึ้นไปบนสนาม ดูว่ามีกี่ถ้วยแชมป์ดูว่ามีธงความสำเร็จอยู่กี่ธง และเราจะลงไปทำได้อย่างไร แล้วเขามีวิธีคิดอะไร ซึ่งถ้าคนไทยนำไปทำได้สักแค่ครึ่งเดียว ชีวิตคุณ จะเกรียงไกรจัดไป
Beckham โดนแซวในสนามบาส มีคนถามโคเบไม่เคยสนสาว วิธีคิดที่เหนือคนทั่วไป ถ้าคนไทยเราจัดไป เราไปไกลแน่นอน โคเบไบรอันเป็นคนที่มั่นกับจุดยืนมากในหนังสือ The Mamba Mentality ว่าเขาสนอย่างเดียวว่ามันทำให้ทีมชนะยังไง คนอื่นลงสนามดูรอบตัวว่ามีคนดังมากี่คน แต่เขาจะมองขึ้นฟ้าว่าตอนนี้ทีมเรา ได้แล้วกี่แชมป์แล้วเราจะเพิ่มแชมป์นั้นยังไง คนส่วนใหญ่อยู่แต่กับความเชื่อเดิมๆว่ารองเท้าบาสมันต้องหุ้มข้อ แต่เขาเชื่อว่ายิ่งหุ้มยิ่งไม่สบาย และไร้ความพลิ้ว คนทั่วไปเล่นแต่มือถือ แต่เขาจะดูคลิปว่าคู่แข่งนัดถัดไปชอบเล่นแบบไหน ความมั่นใจในตัวเองสุดๆ ก็เป็นดาบสองคม เขาเสี่ยงติดคุก เพราะโดนพนักงานโรงแรมวัย สิบเก้า กล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งมีข่าวว่า สุดท้ายต้องมีการจ่ายค่าเยียวยา สองล้านห้าแสน และคนในวงการบินเชื่อว่าเขาอาจมีชีวิตนานกว่านี้ ถ้าไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ในวันที่มีคำเตือนว่าอากาศไม่เหมาะที่จะบิน อย่างไรก็ตามหนังสือเล่มนี้และเดวิด Beckham เป็นสองเล่มที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็มีแผนจะทำหนังสือ Art Photobook แชมป์จัดไป ผู้ใดสนใจแนะนำแอนร่วมมือ ติดต่อมาได้ครับ
มีใครเบื่อเหมือนผมบ้างไหมครับ เบื่อเหลือเกินวันๆเปิดโซเชียลมามีแต่ด่ามีแต่ว่ามีแต่ดราม่าจริงๆคำว่าดราม่าเนี่ยควรจะมีให้น้อยที่สุด ประเทศไหนมีดราม่าอย่างที่พี่นกอุดมบอก ถ้าคุณไปเกือกเรื่องส่วนตัวของคนอื่นยิ่งมาก โอกาสที่คุณจะไปข้างหน้ามันก็ยากสุดๆ ฉะนั้นสังคมที่ดี คนโพสต์ที่ดี คนดังที่ดีควรทำตัวอย่างไร ช่วงหน้าตำนานปืนสงกรานต์จัดไปใครๆก็ทำได้